สวัสดีนะครับผมขอต้อนรับสู่ช่วงกระกวนตีนครับรายการนี้มีมาเพื่อการกวนตีนโดยเฉพาะนะครับอุ้ย นะครับก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วครับพิธีกรกากเกียนนะครับลิสกี้นะครับวันนี้ก็จะมาทำรายการกระกวนตีนต่อนะครับอะไรมันไม่มันก็ไม่มีอะไรทำนะครับวันนี้เราก็จะมาทำอะไรไร้สาระกันนะครับอ่าขอขอบอกไว้นะครับไร้สาระจริงๆครับกูเชื่อว่าไม่มีใครเคยทำนะไม่เพราะมันไร้สาระมากนะครับ นะอย่างแรกครับเราก็มาดูสอดส่องกันนะเครื่องกูมีอะไรบ้างนะครับนี่โหลดเกมโปนะครับไม่ใช่เนี่ย Project Intro นะเมื่อกี้เด้งมาได้ยังไงอ่านี่สกายครับขอไปด่าที่นี่เลยนะกวนตีนนะไม่ใช่นะครับโอเคนะครับนี่ก็อยู่ในแนวแล้วนะครับวันนี้เราจะมาจัด dislike นะครับพอ จบคลิปนะครับผมจะไป undislike ให้นะครับเพราะว่ากูก็ไม่ได้อยากสร้างศัตรูนะครับแค่มาทำคลิปจังไรจังไรนะฮะก็แค่นี้แหละนะฮะให้แนวมันไม่เงียบนะแนวกูโหลงคลิปครั้งแล้วก็สองวันที่แล้วนะครับ อ่าแต่กูคงไม่มา dislike คลิปตัวเองนะครับมันไม่ใช่นะครับมันไม่ไม่มีสัจธรรมนะไอ้นี่เลยครับ Welcome to my house นี่นะครับโดนแน่ๆครับโอเคนะหน้าที่สองที่ผมหมั่นไส้มานานแล้วนะครับนี่นาโนครับนาโนทีวีครับนะไอ้แค่นี้ครับต้องเก็บไว้ไม่ได้นะครับอ้าว สัตว์แนว พม่ากัมพูชาขึ้นมาเลยนะครับนาโนทีวีหนึ่งอ่ะใช่ปะ ดูดูดูกัน อ่าเจอแล้วนะครับ Ready to fun together อ๋อเก่งภาษาอังกฤษมาจากไหนวะ อ่าดูครับประวัติการเคลื่อนไหวโหเอาแนวกูขึ้นด้วยโหดีใจด้วยนะครับแม่ง กูจะทรยศมันลงคอเลยนี่ผมเล่น Prototype นะครับ อ่ะอ่ะอ่ะจัดไปครับนะอย่างคลิปแรก dislike ไปแล้วนะครับโอเคไอ้นี่เอาจัดน้อยๆครับไอ้ไอ้นี่ครับป๋าใหญ่ครับไอ้ Welcome to my house และสกีบัคเกอร์ยอดวิวเนี่ยยอด sub แม่งโคตรเยอะเลยนะครับชิบหายแม่ง นะครับคลิปแรกครับอเมเซียที่อะไรนี่นะครับกูไม่รู้จักครับกูไม่เคยเล่นครับกู dislike เลยครับนะไปคลิปต่อไปกันเลยครับปึ๊บ dislike อ่ะฮะจากไลค์กลายเป็น dislike อ่ะภายในช่วงพริบตา ปึ๊บ อ่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปไกลๆไปไกลๆนะครับผมก็ถ้าจบคลิปแล้วเนี่ยมึงไปดูได้นะครับว่า dislike มันก็จะเท่าเดิมนะครับตอนตอนนี้ก็เป็นสองนะครับมันก็จะกลับไปเป็นสองนะครับอืมอย่างอันอันนี้ดิสโอ้โห dislike เยอะนะเนี่ยเออนะครับตอนนี้ก็เพิ่มไปนะให้ dislike มันเยอะกว่าไลค์ซานนะครับโอเคครับอืมก็ไปครับไปต่อครับต่อต่อต่อ dislike ไปเรื่อยๆครับวันนี้เราจะมาทำอะไรไร้สาระกันนะครับ dislike มันนะครับอืม นะเออเออพอแล้วครับพอพอไปไปแนวอื่นคนอื่นดีกว่า อืมแนวใครดี นึกนึกนึก อ่ามาเลยครับมาดูในนี้เลยครับในกลุ่มนะฮะ อ่านี่เดี๋ยวนะดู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 ก่อนใครมาน่าเล่นด้วยนะ ไหนว่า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 อ่าเจอแล้วนี่เลยจีนจะได้เล่นอะไรเนี่ยแนวมันบอกว่าไม่น่าใช่ครับอืมนะ อ่าไอ้นี่ไม่เอาไม่เอาคอนตินกันนะครับอ่าไอ้นี่ครับเสร็จกูครับผมเข้าไปครับนะไลค์แค่หนึ่งครับจัดไปครับ dislike นะครับโอ้โหงามๆนะครับ ก็ปิดไว้ก่อนนะครับไอ้นี่ครับมาอีกแล้วนะป๊าบจัดไป dislike อ่ะเฮ้อสะใจเนี่ยครับอืมเอาอีกสักนิดไอ้สักนิดกูติดใจครับดิจริงๆครับกด dislike แม่งโคตรมันครับสะใจจริงๆครับผมลิกกี้เห็นแล้วเอ้ยลิกกี้ทำแล้วแบบ เจ๋งมากนะครับเหมือนแม่งสะใจเหมือนชักเป้าแตกนะไม่ใช่แล้วทุเรศนะทะลึ่งนะไอ้เฮียนี่อ้าวไอ้เฮียคลิปกู <laughs> ไม่ใช่แล้วนะครับอะไรนะ จึกๆไอ้เฮียนี่สองคนนี้แม่งจีบจะลำปั๊มปั๊มกันนะครับอืมแล้วก็อย่าไปยุ่งครับไอ้ไอ้ไอ้นี่อ้าวไม่เอาไม่เอา เออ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 เอาสักสองคลิปสามคลิปครับ เอาความสะใจเป็นเลิศนะครับ เอ่อเอาเฮียนี่แหละไอ้คลิปนี้แหละเปเป้สตูดิโออกหัก บอดี้สแลมนะครับอืมสุดยอดโอ้โหอ้าวกู dislike ไปแล้วนี่ว่าเออเออช่างมันนะครับ <laughs> โอเคครับไอ้นี่ Resident Evil อ่า test จัดไปครับอืมจะโชว์การ์ดจอเลยครับมาดูการ์ดจอครับ เอ ที ไอ สี่ หกโอ้โหไอ้เหี้ยกากกับกูนี่ว่า dislike เลย <laughs> โอ้การ์ดจอยังอย่างนั้นนะ อีใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้อ่านี่เลยครับอเมเซียครับ ที เอช นะวงเล็บจะวงเล็บมาทำไมครับชื่อไม่ถูกใจกู dislike เลยครับไอสัตว์เอาเฮ้ยเหี้ยไอ้คอส เอากูไลค์กูไลค์ไปกูไลค์ไปโอเคโอเคไม่เกี่ยวครับไอ้เหี้ยมึงอะไรของมึงวะไอ้สัตว์มึงไม่บอกเลยว่าเป็นไอ้คอสไอ้เหี้ยอ่านี่แล้วดาร์คิโรชิครับ Battlefield สามครับไม่เอาแล้วไม่เอาไม่เอาไอ้คนนี้นี่เพื่อนเราเพื่อนเรามึงดีแล้ว ไอ้สัตว์กูได้กด dislike ป่าวะกวน อืมอ่ากูไม่ได้กดนะกูก็กดไลค์นะครับเพราะกูเป็นคนกวนตีนนะชอบไป dislike เปิดประกาศสักดานะครับแต่ก็ไม่บ่อยนะครับผมไม่ค่อยทำกับเพื่อนนะชอบไปทำกับอ่ะ ไอสัตว์เห็นชื่อกูแวบๆไอเฮียนึกว่าใครแม่งมาโพสต์ดิกกี้จังไรไอเฮียกูบอกกูจะ ทำแค่กูกูบอกว่าจะ dislike อีกแค่คลิปเดียวเฮียกู dislike ไปกี่คลิปแล้ววะกูช่างแม่งอันนี้อีกอันหนึ่งครับไอเฮียแม่ง Battlefield สองนะรีวิวแม่งโดนแน่ๆครับนี่ไลค์สองคิดว่าเยอะเลยครับจัดไปครับ มึงนะคอมเมนต์มีตั้งสองอันนะสุดยอดจริงๆนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับก็ความไร้สาระก็จงยุติเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ